สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มครับ ก็สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็ คู่ดังคู่มันก็ได้ผ่านผลไปเนาะ ผลปรากฏว่าอ่าเสมอนะครับ ยกไปเนาะ ก็คือ ระหว่างเพชรนำโชคกับสอมีสุวรรณก็ยกกันไปก็คือตีครบห้าอันไม่มีผลแพ้ชนะนะครับ ก็ ใครอยู่สบายกันบ้างไหม แต่ตัวผมเองก็อยู่สบายดีนะครับ ก็ค่อนข้างหวาดเสียวเนาะโอ้เราก็คิดว่าจะแพ้ตั้งแต่ อันสี่ละ แต่ที่ไหนได้อ่าตัวไก่เชิงเคี่ยนอ่าเคี่ยนไก่ไม่ค่อยดี ก็เลยอยู่ได้ครบห้าอัน เออ โล่งใจไปนิดนึง แต่ว่าคู่นี้เนี่ยจะมีผลแพ้ชนะยังไง ผมก็ได้ครับ ผมก็ได้ ผมก็ได้ เพราะว่าเราออกตัวพ้น ก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยว่าจะออกตัวแบบไหนทำไมผมถึงออกพ้นนะครับ ก็มีบางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเฮ้ยมัน มันทำอย่างที่คุณพูดไม่ได้หรอก อย่างงู้นอย่างนี้เนาะแต่ว่าเราก็ไม่ว่ากัน ก็อยู่ที่มุมมองในการเล่นของแต่ละคนมันเล่นไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเลยคู่ล่าสุดนี้ที่ผมเล่นไปนะ ก็ผมเนี่ยเล่นที่อ่าราคาก่อนปล่อยหางเนี่ยผมต่อไว้สามสอง ผมเอาตัวพม่าต่อไว้สามสอง เสร็จปุ๊บปล่อยหางมาโอ้โหพม่าโดนตัวเดียวเลย หมดอันแรกถ้าผมจำไม่ผิดนี่รู้สึกจะเป็นรองอยู่สามหนึ่งผมลองสามหนึ่งได้ไปช็อตหนึ่ง เสร็จ ผมลองสามหนึ่งได้ไปช็อตหนึ่ง เสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็ เรามีต้องต้องบอกไอ้ที่เรากล้าลองเนี่ยเพราะว่าเราก็มีความมั่นใจนะว่าเฮ้ยพม่ามันแข็งนะมันก็ตีเจ็บอยู่นะ เราก็เลยลองได้ไปช็อตหนึ่ง ก็ลองไม่มากเราแค่ช็อตเดียวเพราะว่าไก่มันโดนตีเยอะ แล้วไก่เชิงตัวนั้นตีค่อนข้างเจ็บ ตีหลังเนี่ยค่อนข้างเจ็บตีทีพม่าบานเลย เราก็เลยไหนๆเราก็อยู่เล่นอยู่ตัวพม่าแล้วก็ลองอีกสักช็อตหนึ่งฝังไปเลย ก็ลองสามหนึ่งไปอีกช็อตหนึ่งเสร็จก็หมดอันไปเนาะ พออันสองมาเนี่ย โอ้โหมันตียิ่งกว่าเก่าอีก ใจผมก็หายแวบนะว่าเฮ้ยมันจะฝังจริงๆหรือวะเนี่ย <laughs> ต่อสามสองมายังไม่ปล่อยหางต่อสามสองมาแถม อ่ะ ปล่อยหางลงไปยังเป็นรองอันแรกยังเป็นรองถึงสามหนึ่งแต่ไม่เป็นไรแก่อันแรกเป็นรองถึงสามหนึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องตกใจแก่อันแรกเป็นรองไม่ต้องตกใจหรอก ลองถึงสิบหนึ่งก็ลองไปเหอะผมก็เลยคิดในใจเออประสบการณ์เราเนี่ยถ้าอันแรกเป็นรองอย่างเงี้ยลองไปเหอะ เดี๋ยวอันสองมันก็พลิกเข้ามาตีตื้นได้พออันสองมาปล่อยหางก็เป็นรองโอ้เป็นรองเรื่อยๆเลยรู้สึกจะเป็นถึงห้าหนึ่งแต่ว่าผมไม่ลองละ เสร็จปุ๊บพอผ่านไปสัก รู้สึกจะเป็นเลยๆกลางๆอันหน่อยก็กลางๆอันอะ ไอ้พม่ามันตีตื้นขึ้นมามาเป็นราคาเสมอ โอ้โหโล่งใจเลยทีเนี้ยมามาตอนช็อตสามสองนี่ผมก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักมันก็คงจะเสมอแล้วมั้ง เพื่อนก็เพื่อนก็นั่งลุ้นกันอยู่กับผมเพื่อนบอกเฮ้ยออกออกออกไปเลยต่อออกตัวไปเลย ผมก็บอกเฮ้ยรออีกสักหน่อยนึง พอพวกเรียกเสมอมาเออเราก็เลยเสมอออกไปเลย พ้นครับเสมอพ้น ลองมาอ่าต่อมาสามสองแล้วก็มาลองสามหนึ่งแล้วผมก็โดดไปต่อต่อออกตัวเลย เอาเพชรนำโชคมาต่ออ่าไม่ให้พูดผิดอ่าเอาเสมอเพชรนำโชคออกตัวเลยจบ สบาย กินสองฝั่ง ครับ ก็กินสองฝั่งก็ออกตัวสบายเลย ก็เล่นไปไม่มากเท่าไหร่หรอกนิดหน่อย แค่หลักพันๆเฉยๆนะครับ ก็สรุปคือผมก็ออกตัวได้สบายเนาะ แล้วก็แต่ราคาเลิกราคาได้เนี่ยเราก็กลัวอยู่เราไม่กล้าเล่นเพราะว่า เราอยู่สบายละแต่ราคาเลิกผมว่าไม่ค่อยกล้าเล่นเพราะว่าเวลาไก่เชิงเนี่ย มันตีไอ้แผลเนี้ยไก่มันแพ้ง่ายแพ้หน้าใสๆอ่ะเขาเรียกว่าตีตีตีแล้วถ้าจะแพ้คือแพ้เลย ไม่ต้องแสดงอาการให้คุณเห็นเลย ไอ้เราก็คิดอย่างนี้เราก็เลยไม่กล้าไม่กล้าแทงเลิก เพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันไม่เลิกดี มันไม่เลิกแล้วเราเพิ่งออกตัวพ้นพ้นก็พ้นไม่มากกลัวกลายเป็นว่ายังไงก็ได้แต่ได้น้อยเราก็เลยเออในเมื่อออกตัวพ้นแล้วก็ไม่เป็นไรก็อยู่ดีก็อยู่เฉยๆไว้ก็พอ จะได้ไม่ต้องโดนไอ้แผลเลิกแผลอะไรมาอีก สรุปผลคือว่า เรามองว่ามันมีโอกาสชนะเยอะ นะกันเนาะเอาง่ายๆคือผมมองว่าโอกาสชนะเยอะโอกาสเลิกมันมีน้อยเพราะว่าอันสามพม่ามันก็จะตายหาอยู่แล้วอ่ะพม่ามัน เขาเรียกว่ามันไม่ย้ายแล้วอ่ะมันไม่ย้ายแล้วเนี่ยเราถ้าเป็นคนที่เล่นไก่กันอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมองออกนะว่าเฮ้ยถ้าตีทรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันยังเหลือสองอันคาเนี่ย มันแพ้แน่ๆพออันสามมามันก็เริ่มไม่ย้ายเริ่มนู่นเริ่มนี่ไม่เหมือนเดิมแล้วพออันสี่มาเราก็คิดว่าจะจบเกมแล้วมั้ง อันสี่พม่าให้น้ำมาก็ฟื้นอีก ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆมา จนปลายๆอันสี่เราก็มองว่าเฮ้ยถ้าอีกอันนึงถ้าไก่เชิงตัวนี้ถ้าเครียดจริงๆแพ้อยู่แล้ว ทีนี้เราก็เลยไม่ได้ไม่ได้เล่นเลิกอะไรไว้เลยเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยมันน่าจะมีผลเพราะมันตีตั้งห้าอัน แต่ว่าเรื่องแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพื่อนก็บอกอยู่ว่าเฮ้ยก็ลองโยนทิ้งไปเลยเราสักร้อยสองร้อยไปดิเราบอกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้เล่นอะไรเยอะมากขนาดนั้นแล้วก็อีกอย่างนึงคือเราออกตัวมาเนี่ยเราได้มาเราได้เราได้ตัวดีละ คือเรากินสองฝั่งอ่ะเอาง่ายๆก็ต่อสามสองมาแล้วก็ลองสามหนึ่งมาเสร็จแล้วก็ผมก็มาออกราคาเสมอไปอีกแค่นี้ผมก็กินแล้ว กินแล้วแต่กินไม่มากเพราะผมเล่นแค่หลักพันไง ทีนี้เสร็จปุ๊บเพื่อนจะชวนเล่นแทงเลิกอีกแต่ว่าเราเราบอกเอ้ยเราเราไม่เอาเอาเอาประมาณนี้แหละเพราะว่ามันน่าจะมีผล นะครับ ก็ กำลังจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าบางทีมันมุมมองในการเล่นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราด้วยแล้วก็อยู่ที่ประสบการณ์ของอยู่ที่ประสบการณ์ของพวกเราด้วยเนาะว่าเออเฮ้ยคุณจะเล่นพลิกแพลงยังไงนะยังไงคุณจะเล่นพลิกแพลงแล้วเอ่อ ทำให้คุณอยู่สบายได้ ก็ทำได้นะครับอยู่ที่เรา ดู จากประสบการณ์ตัวเราด้วยแล้วก็เราดู คู่ในสนามด้วยขนาดอันนี้เนี่ยปล่อยหางมาพม่าเป็นรองเยอะนะผมยังออกตัวได้เลย ออกตัวได้แล้วก็อยู่สบายด้วย เสียดายไอ้แผนเราก็คิดว่าเราไม่อ่านเราไม่คิดว่ามันจะเลิกไง เพราะเรามองไงมันก็น่าจะแพ้แต่ว่าพอมาอันห้าแล้วมันไม่เคี่ยนไก่มันเคี่ยนได้มาคือเอาง่ายมันตีลูกข้างลูกข้างได้ไม่ค่อยดี ทีนี้เลยเคี่ยนไม่ออก แต่ก็เสียวเสียวเหมือนกันสำหรับคนที่เล่นพม่าเยอะๆฝังเยอะๆเสียว โอเคครับก็ไม่เป็นไรเนาะเป็นการวิเคราะห์กันไปนะครับสำหรับคู่ที่ผ่านมาก็คือวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์นะครับไม่ได้มาฟันธงว่าเฮ้ยพม่าต้องชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาวิเคราะห์กันฟังว่าเอ้ยไก่เนี่ยสองตัวนี้ตีแบบนี้แบบนี้นะมา จะบอกว่าตัวใดตัวหนึ่งเก่งไม่ได้ให้มันมาเจอกันก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยไอตัวเนี้ยเป็นอย่างนี้ตีมันตีอย่างนี้มันมันตีแล้วอยู่อะไรเงี้ย ประมาณนี้แล้วกัน ก็วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังประสบการณ์ ล่าสุดเลย ที่ว่าเล่นนอก ถามผมว่าจะถามผมเยอะผมไปเล่นถึงนู่นหรอผมไม่ได้ไปเล่นถึงนู่นหรอก ผมก็เล่นกับอ่ามันมีกลุ่มอยู่เนาะ กลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มลับๆแล้วกันเอาแบบนี้แล้วกันกลุ่มลับๆแล้วก็ ก็จะมีเฉพาะคนที่เคยเคยมันเราไม่รู้จักกันหรอกแต่ว่ามันก็น่าจะไว้ใจกันได้ นะก็ ผ่านตัวนั้นไปเนาะแล้วก็ส่วนไลฟ์อ่าลิงก์ไลฟ์สดอะไรพวกเนี้ยผมไม่ ผมมีแต่ผมไม่ไม่แนะนำแล้วกันให้ไปหากันเองนะครับ ถ้าคุณชอบเดี๋ยวคุณก็หาจนเจอแหละแต่ผมไม่แนะนำแล้วกันบอกแบบนี้แล้วกัน ผมให้ตัวผมเองคนเดียวก็พอละ โอเคครับวันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ ล่าสุดเลยให้ฟังกันเลยว่าเออแบบนี้ก็ออกตัวได้นะขณะอยู่ตัวผิดนะก็ยังออกตัวได้ ก็ อย่าเพิ่งไปท้อครับสำหรับคนที่ เอ่ออยู่ตัวผิดนะครับว่าไม่ต้องไปท้อหรอก ความจริงต่อออกเอ่ออย่างนี้เลยก็ได้อ่า ความจริงอ่ะถ้าคุณใจร้อนหน่อยไอ้จังหวะที่ราคามาเป็นต่อสองหนึ่งอ่ะคุณลองสามหนึ่งคุณต่อสองหนึ่งออกตัวไปเลยก็ได้ ต่อข้ามไปเลยต่อไปอยู่กับเชิงเลยก็ได้ แต่ถ้าการต่อแบบนั้นน่ะ เวลาตัวต่อแพ้เนี่ยเสียเยอะ เขาเรียกว่าเสียสองข้าง อ่ามันจะมันมันจะกลายเป็นประมาณว่าเสียสองข้าง นะครับถ้าตัวต่อแพ้นะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามี คู่ไหนมันๆอีกผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันแล้วก็ อ่าพอ ผลผลมันออกมาเราก็จะมาวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยต้องเล่นแบบไหน ถึงจะชนะนะครับโอเคครับล่ำลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ